คุณดูตรงนี้นะ นี่ดูตรงนี้ หวังว่าจะมองเห็นเด้อนะคะ คือเบอร์เนี้ยเห็นไหม เขาเขียนข้อมูลว่าไง ขออนุญาตที่จะไม่เอาตัวเลขมาทั้งหมดทุกคนนะ เพราะว่าเขาไปคุยหลังไมค์ ตัวเลขเขาที่เขามีเลขอะไรคะ เขามีเลข 18 ทุกคน ใครก็ตามที่คิดจะไปลงทุนอะไรก็ตามนะ ครูเปรมขอบอกให้ เพื่อให้คุณประหยัดเวลาชีวิตและก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยเด้อนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดจะลงทุนเอาเงินในกระเป๋าของตัวเองไปควักไปลงทุนอย่างอื่นถ้ายังไม่ได้เช็คเบอร์ แล้วเขาบอกว่าไปทำธุรกิจอะไรก็ไม่เคยสำเร็จอะไรสักอย่าง เขามีเลข 18 นะคะ 18 ก็คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยากคนที่มีเลข 18 จริงไหมนะคะ แล้วก็มันจะดึงดูดเอาคนที่ไม่ซื่อสัตย์จงใจมาหลอกเอาเงินเอาทองทำให้เจ๊ง นี่คือนิสัย 18 ทีนี้ 87 มาชนกัน 87 คือเงินก้อนใหญ่ ทุกคนใจใหญ่ ทีนี้เวลาที่มันออกมันออกเป็นก้อน อีกอย่างอันนี้พูดคร่าวๆนะ พอมาเจอ 71 คน 71 หรือคนที่มีตัวเลขแบบนี้คือตัวเลขธาตุเป็นตัวเลขที่ทำอะไรก็เจ๊งหมดเพราะอะไรทำอะไรก็เครียดไปหมดทำงานใหญ่ได้ก็จริง แต่สุดท้ายความเครียดมันทำให้ใครเจริญไหมมันไม่มีทาง แล้ว 17 เนี่ยทำโดยลึกๆแล้วถ้าเป็นลูกน้องเนี่ยโอเคได้ แต่ถามว่าเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรไหมไม่ แล้วคนนี้เขามีเบอร์แบบนี้คือเขาไปทำธุรกิจ พอไปทำธุรกิจไปทำกิจการ มาชนกับเลข8 81 อีกนะคะ นั่นคือว่าทำให้คนคนนี้จับอะไรก็เจ๊งหมด เพราะด้วย 1771 นี่คือทำอะไรไม่คุ้มค่าแรง ไม่คุ้มค่าเหนื่อย ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำธุรกิจ คุณจะค้าขาย คุณจะอะไรก็แล้วแต่ ยุคนี้ยุค 5G ค่ะ ถ้าคุณรู้พลังงานในด้านดี เฮ้ย เราก็ไปเร็วนะ เราก็ไปเร็วกว่าใคร แต่คนอื่นจะบอกว่าเป็นความเชื่อแล้วแต่เธอ เพราะว่าครูเปรมให้ด้วยใจนะคะ คุณเชื่อเรื่องไหนคุณจะได้แบบนั้น ถ้าสิ่งที่คุณเชื่อตอนนี้ มันทำให้ชีวิตของคุณดี คุณเชื่อไปเลย ครูเปรมเป็นคนที่สรรหาเชื่อมาหมดแล้วแหละ เชื่อแม้กระทั่งอะไรต่างๆ นานาเดินทางไปนู่นนี่นั่น สวดมนต์นั่งสมาธิโดยที่ว่าไม่ใช่สมาธิสวดมนต์เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงทำมาเยอะแล้วอะแต่เราไม่รู้เรื่องภายในอะมันช้าแต่พอมารู้เรื่องภายในด้วย แล้วก็รู้เรื่องเบอร์โทรศัพท์ ชีวิตมันไปไวแล้วมันไม่ใช่แค่ครูเปรมไงถึงได้บอกว่าคำนิยามครูเปรมคืออะไร ผู้จัดเบอร์พลังจักรวาลปั้นเศรษฐี เพราะว่าคนที่มาปั้นมาเปลี่ยนทำไมชีวิตเขาเปลี่ยนเร็ว